สวัสดีครับพี่น้องครับ FC ป๋าลอง FC แฟนคลับ ที่คืออยู่สวนเรืองแสนจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นตะกร้อลอดห่วงผู้อาวุโสที่ผมเคยพูดให้ฟังว่าผมมาออกกำลังกายทุกวันนั่นแหละ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเตะกัน ก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ เล่นกันก็ ดูไปเอาเองครับ ผมไม่บรรยาย เพราะว่ามีแต่ระดับมือโปรนะครับ <laughs> ครับน่าเห็นไหมลูกส้นครับ ลูกส้นโอเค น่าเห็นไหมลูกส้นนะครับ สุดยอดน่าได้กี่แต้มครับนี่10 แต้มครับ ครับมีคนนับแต้มด้วยนะ ครับ เพราะว่าแข่งขันสนุกสนานกันครับผู้สูงอายุครับ ครับ ผมจะถ่ายให้ท่านดูประมาณ10 กว่านาทีนะครับ สุดยอดสุดยอดเลยครับสุดยอด ลูกส้นนะครับลูกส้นลูกแปร ก็ลูกส้นอีกแล้วครับ ครับ สวยครับสวย ชงให้โดดหน่อยชงให้โดดหน่อย ครับสวยมากเลยครับ
มาเตะ
ออกกำลังกายนะครับเต้นออกเล่นออกกำลังกาย สนุกมากนะครับ ปล่อยป๋า โอ๊ย ว่าจะโชว์ให้กล้องดูหน่อยโอ๊ยโทษป๋า ครับโน่นเลย สวยครับสวย โอ้ลูกบอลครับนี่ลูกโดดนะครับ ได้ครับได้ได้ได้ ได้ครับได้ป๋า ได้โอ้โห
ไม่น่าเชื่อเลย
ป๋า เอาเลยป๋าเลย ไหลลูกไหลครับลูกไหล ลูกเข่าครับ
อันตรายอันตรายอะไรเนี่ยแตกไม่ได้
ครับเหลือ8 นาทีครับ อันนั้นป๋าหวนนะครับอยู่ข้างหน้า รอเป็นทีมชาติเก่าครับ โดนอีกแล้วโอ้โหอยู่หน้ากล้องพอดีเลย โดนอีกแล้วเฮ้ยเขาป๋า
ช่องหรือเปล่า
ไม่แน่
สวยงาม สวยงาม
สวย มาป๋า
มันจะเหลือเหรอ
อัตรากันโอ้
โอ้
ใกล้ลงเลย
ตายแล้ว ขีดเส้นนี่แหละ
สวย สวย
เข้ามาเข้ามาใกล้ๆหน่อย
ทำคะแนนทำคะแนนทำคะแนนให้หน่อย แป๊บโอ้โหเฉียวไปครับ สวย สวย นี่ครับตะกร้อลอดห่วงของ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ป๋าไป
สนุกมากนะครับ อยู่ที่สวนเรืองแสงจังหวัดขอนแก่นนะครับสวนเรืองแสง ครับพ่อพ่อแม่ใครอยากมา ออกกำลังกายมีทุกวันนะครับ ครับ
ไปอย่าร้อง
ของป๋าลองก็มาออกกำลังกายนี่ทุกวันนะครับ มีแต่ผู้อาวุโสครับ60 70เท่านั้นครับ ไปเลยครับไปเลย ไปป๋าเข้าเลย
เรียบร้อยเอา
โดนอีกแล้วครับลูกโดนอีกแล้วยาวยุกแดงแล้วป๋า สวย สวย
รถจริง
ป๋า
ได้ครับได้สวย
นี่ ไม่เสีย ป๋า พายกมา
เฮ้ยเข้าอ่ะ
สวย
ป๋าไปเร็วป๋าไปเร็ว
เอาไปสิ
สวย
จัดไป
ตาย
12 หลา
อันนี้70เท่าไหร่แล้วป๋า70เท่าไหร่นะ79นะครับท่าน79ท่านนิทัศน์79ปีแล้วครับ คนนั้น68นะครับ คนนั้น62มีแต่ผู้อาวุโสครับเตะกันสนุกสนานครับเอายิง
นี่
สวย
อ๋อไม่เท่าไหร่
สวย
ของผมไม่เท่าไหร่
เข้า
เอา
ป๋าพายเอาเข้าสวยหน่อยที่
ป๋าไปได้ได้ได้
เข้า
พี่พี่
อ่ะ ไอ้แน่ ไอ้แน่
ครับสุดยอดครับสุดยอดครับ ตะกร้อลอดห่วงของอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่สวนเรืองแสงข้างๆกับเซ็นทรัลนะครับ ที่ออกกำลังกายของ ผู้สูงอายุทุกคนมาออกกำลังกายกันที่นี่นะครับ
โอ้โหทำได้ไงเนี่ย
สวยครับสวยนี่ ครับ เอาป๋าเอาเข้าเลยสวย
เอ๊ะไอ้แนว
สวยครับ
แทง
เขา
แทง แทงไปแม่
ป๋าเลยป๋า สวย
อ่ะไปเอ๊ะ
โอ้โหข้างหลังระวังข้างหลังระวังนี่ แหมดังไปทั่วเลยเนี่ย
วัด
สวยครับ
ไอ้แน่
โอ้ขอลีลาสวยๆหน่อยอาจารย์ขอลีลาสวยๆหน่อยครับ ขอลีลาโดดโดดโดดนะครับ ครับ
ไปไป
เอาบอกให้ไปแล้วแม่
เขาว่าลูกเล็กไปนะ7 นาทีแล้วครับเหลืออีก3 นาทีครับ
ไม่เยียง
สวย
ป๋าดูลูกยิง ตีฮะ
สวย
เรียบ
ขอสักลูกเถอะนะ
เอาไปลูกเนี่ย
โอ้ ดูเลยครับดูเลยครับฝีมือ
ไป
ครับ สุดยอดเลยครับสุดยอด
ตามคำเรียกร้อง
เอาไป20 แต้มครับ
ไป
สวยตั้งเลยนะครับสวยโดดแล้วครับโดดแล้ว
แรงเตะ
โดดแล้วครับโดดแล้ว
เอาแล้วนี่ ไปมาแล้ว
สวยครับ สวย เข้าไหม
มา
สวย
ไปมองแม่มองแม่ สวยมาท่านเดินหน้ายิงไปไป
มาไปสิยิง
เอ้ย
สวยแล้วครับ สวยแล้ว โดดแล้วครับ โดดแล้วครับ ลูกหลังแล้วครับ ลูกหลังแล้ว ลูกหลังอีกที ไหลไปแล้วนะครับ ลูกไหล สวย สวย อ้าว
เข้าไป เข้าไป
สวยป๋า ยิง
มา เข้ามา
โดด ไอ้ สวย
วิ่งเลย วิ่งเลย โอ้ย
อยากให้โดนรถกัน
สวยมากครับอาจารย์ สวยครับ บ้านลูก ครับ ลูกตั้งอีกทีหนึ่ง ตั้งอีกทีหนึ่ง ลูกหลังครับ ลูกหลัง ครับ โอ้โห ลูกหลัง หลังอีกที ป๋าตั้งไป ชนห่วงพอดี
ไป
ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ครับชมนะ โอเคครับ